ยำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ชมตา นี่ ก็ เวลาสั่งมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆ เส้นเล็กเป็นมะเวลาสั่งมาทานที่บ้านนะคะ อ่ะ คำเดียวเลย แจ่ม เส้นกับดีดเข้าตา บ๊ายบาย เพื่อนๆใครเป็นบ้างเนี่ยเวลาสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมานะคะเส้นเล็กอ่ะมันจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวมาทานกันนะคะยำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ชมตา นี่ ก็ เวลาสั่งมาก็จะเป็นอย่าง ทานมะ เพื่อนเส้นเล็ก <laughs> เส้นเล็ก ท่านมาทานกันก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเธอดูเป็นก้อนอย่างนี้เลย ชม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทานต้มบ๊ายบาย ท่านมาทานกันก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเธอดูเป็นก้อนอย่างนี้เลย ชม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทานต้ม อืม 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 อ่ะบ๊ายบาย อ่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เส้นเกือบดีดเข้าตา อืม แจ่ม อืม ยำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ชมตา นี่ ก็ เวลาสั่งมาก็จะเป็นอย่าง อ่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ ทำมะ เพื่อนเส้นเล็ก <laughs> เส้นเล็ก แจ่ม อืม อ่ะบ๊ายบายเล็กเธอดู เธอชมเส้นเล็ก อ่ะบ๊ายบาย ต้มยำ แจ่ม อืม อ่ะขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะ เนี่ยเพื่อนๆ เส้นเล็กเป็นมะเวลาสั่งมาทานที่บ้านนะคะ อ่ะ คำเดียวเลย ยำก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวค่ะก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็ก ชมตา นี่ ก็ เวลาสั่งมาก็จะเป็นอย่าง เพื่อนๆใครเป็นบ้างเนี่ยเวลาสั่งก๋วยเตี๋ยวต้มยำมานะคะเส้นเล็กอ่ะมันจะเป็นก้อนอย่างเงี้ยค่ะ นี่แล้วเดี๋ยวมาทานกันนะคะเดี๋ยวมาทานกันก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กเธอดูเป็นก้อนอย่างนี้เลย ชม สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทานต้มเล็กเธอดู เธอชมเส้นเล็ก เส้นกับดีดเข้าตา ทำมะ เพื่อนเส้นเล็ก <laughs> เส้นเล็ก แจ่ม ทานไหม เพื่อนเส้นเล็ก <laughs> เส้นเล็ก